สวัสดีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์นะครับวันนี้ก็มีลูกค้านะผมเป็น isuzu mu 7 นะครับผมลูกค้าประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่างนะครับตัดสินใจจะมาปรับเปลี่ยนเป็นเลเซอร์ Bi LED Projector นะครับผมตัวนี้ลูกค้าดูไปเป็น Raptor T15 นะครับผมก็เอาของมา test ให้ลูกค้าดู หลายรุ่นเลยนะครับตอนนี้นะครับในงบที่ลูกค้าตั้งไว้เนาะก็จบที่ Raptor T15 นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับไฟหน้าเดิมของลูกค้าที่ว่าไม่สว่างเนี่ยมาประมาณไหนครับผมโอเคครับผมระยะ test แสงนะครับอยู่ที่ 7.5 เมตรนะครับถึงป้ายนะครับลองดูนะครับผม ไฟต่ำครับผม สูงครับ ต่ำครับ สูงครับตัวไฟสูงเนี่ยยังถือว่ายังพอใช้ได้นะครับผมแต่ตัวไฟต่ำเนี่ยแสงบางมากๆนะครับแล้วก็ หลอดของลูกค้าเนี่ยขาดนะครับน่าจะใส่เป็น LED มาเนาะแล้วก็ข้างหนึ่งขาดก็ใส่เป็นฮาโลเจนเหมือนเดิมแสงก็เลยเหลืองข้างขาวข้างนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวพ่อค้าจะวัดตรง แถวแถวบริเวณเนี้ยนะครับกวาดให้ทั่วเลยดูว่าค่าลักเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในระยะ 7.5 เมตร เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะล็อกได้แม็กซ์สูงสุดเท่าไหร่เพราะว่าจะถามปกติพ่อค้าจะวัดตรงจุดที่สว่างที่สุดใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยเราไม่รู้ว่าตรงไหนเลยครับผมที่สว่างที่สุดนะก็ขออนุญาตแบบ วัดแบบทั่วๆเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะล็อกค่าลัก แม็กซ์สูงสุดเท่าที่เครื่องจับได้นะครับผมแล้วจะขอหักออก100ลักนะครับเหมือนเดิมปกติของเราเลยนะครับเพราะว่า ไหนจะแสงธรรมชาติแสงจากหลอดนีออนนะครับแล้วก็ แสงจากไฟหัวกล้องด้วยนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ได้อยู่ที่418ลักนะครับผมหักออก100ลักก็เหลือ318ลักถือว่าไม่ผ่านมาตรฐานนะครับถ้าจะผ่านมาตรฐานเนี่ยจะต้องอยู่ที่ แสงตัวแสงเพียวๆเนี่ย400ลักขึ้นไปในระยะ 7.5 เมตรนะครับแต่ว่าตัวนี้หักแสงอื่นๆแล้วเนี่ยได้แค่300กว่าลักนะเพราะฉะนั้นไม่ผ่านครับผมโอเคหน้าตารถลูกค้าจะประมาณนี้ครับแล้วก็แสงสองข้างเนี่ยไม่เท่ากันด้วยเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตารถลูกค้าจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนแสงที่ได้จะเป็นยังไงและค่าลักจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my
โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ isuzu mu 7 คันนี้นะครับผมนี่ลูกค้าเลือกติดตั้งไปนะครับเป็น Raptor T15 Laser นะครับผม ตัวนี้กินไฟอยู่ที่ 55 วัตต์สำหรับไฟต่ำนะครับและไฟสูงเนี่ยกินเพิ่มอีก 10 วัตต์นะครับผม ก็คือไฟต่ำเนี่ยกินเท่ากับหลอดเดิมเลย 55 วัตต์เท่ากันเลยนะครับแต่ให้แสงสว่างที่ต่างกันมากแน่นอนนะครับวงแหวนที่ลูกค้าเลือกติดตั้งไปนะครับเป็น SMD สีขาวนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นสีขาวแน่นอนนะครับเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกตินะครับตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนครับผม นี่ครับผมและเป็นชิป SMD นะครับชิปตัวเดียวกับ Daylight Daytime ของ Benz ของ BM เลยเพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องอายุการใช้งานเลยครับผมและสู้แสงกลางวันชัดเจนดีมากๆครับผมสังเกตดู นี่นะครับชัดกว่าไฟหรี่เดิมลูกค้านะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ไฟหรี่ก็เป็นสีส้มนะครับสีเดียวกับไฟเลี้ยวเลยนะครับแล้วพอเป็นเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็แค่ดวงเดิมกะพริบแค่นั้นเองนะครับแต่ตัวนี้ก็จะมีไฟหรี่เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้ปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางวันมากขึ้นนะครับผม ตัวนี้เป็นเรื่องรูปร่างหน้าตาเรื่องความสวยงามนะครับต่างจากเดิมมากๆทีนี้ลองมาดูแสงกันครับผมว่าจะต่างจากเดิมขนาดไหนนะครับผม นี่เป็นเลเซอร์ bi-LED นะครับเปิดปุ๊บ ติดปั๊บสว่างทันทีนะครับไม่ต้องรอ recharge เลยนะครับและ cut off นะครับเข้มๆคมๆแบบนี้เลยนะครับขนาดโคมลูกค้ามาเหลืองๆเลยนะครับผมแต่ก็ขัดไปให้ประมาณหนึ่งนะครับผมก็ คัทออฟยังคงเข้มชัดเจนนะครับตัดเป็นเส้นแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ มองสวนไปจากหน้ารถเนี่ยก็แทบจะเหมือนยังไม่เปิดไฟหน้าเลยครับผม เห็นไหมครับเหมือนเปิดวงแหวนเมื่อกี้นี้เลยแล้วก็โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับที่เป็นคำว่า BI ขึ้นต้นนะครับคือจะ มีไฟสูงต่ำในตัวครับผม แล้วสังเกตไฟสูงเดิมลูกค้านะครับผมเหลืองๆเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งไฟสูงเหมือนเดิมนะครับไม่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมเลยนะครับงานติดตั้งที่ดีนะครับตำแหน่งไฟสูงเดิมเนี่ยจะต้องไม่เพี้ยนนะครับผมไม่ใช่ว่าติดตั้งมาเสร็จแล้วไฟสูงอยู่ต่ำกว่าไฟต่ำหรือว่าออกซ้ายออกขวาไปอันนั้นคือติดตั้งมาไม่ดีนะครับถ้าติดตั้งดีจะเป็นแบบนี้เลยครับผมสังเกตดูนะครับ โอเคลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตาครับหลายคนอยากจะติดตั้งนะครับแต่ไม่กล้าติดนะครับเพราะว่าบอกว่ามันสว่างมากมันก็จะแยงตามากจริงๆเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับผม ลองดูนะครับ มองสวนตรงไปจากหน้ารถนะครับยังไม่เห็นอัตราการแยงตาเลยนะครับแต่ประเทศไทยนะครับไม่ได้วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้ตรงๆแบบนี้คือชนนะครับประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับ พ่อค้าจะตั้งกล้องไว้ให้อยู่ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆเห็นไหมครับพอเจอ blue effect และแยงตาทันทีเจอ blue effect และแยงตาทันทีระยะแยงตานะครับอยู่ใต้กระจังหน้าครับผมเพราะฉะนั้นหมดห่วงไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนสังเกตดูนะครับเวลาที่เราค่อยๆเอากล้องลงเนี่ยจะไม่มีแบบว่าค่อยๆฟุ้งค่อยๆแยงตาไม่มีนะครับพอผ่าน blue effect และแยงตาทันทีพ่อค้าขยับกล้องขึ้นนิดเดียวเนี่ยไม่แยงตาแล้วนะครับเพราะว่า cut off เนี่ยตัดคมเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับถ้าระยะสายตาเราอยู่พ้นแสงขึ้นมาเนี่ยไม่แยงตาแน่นอนนะครับผ่าน blue effect นะครับที่เราเห็นเป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับและลงมาใต้แสงคือแยงตาทันทีครับผมโอเคครับผมแบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะจำลองสถานการณ์นะครับโดยการ เอาป้ายตัวนี้ออกนะครับและสะท้อนจากกระจกด้านหลังให้ดูเลยว่าถ้าเราขับรถสวนกับมิวเซเว่นคันนี้เราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผมโอเคครับผมอันนี้ไฟหน้าเปิดอยู่นะครับแต่ว่ากล้องยังอยู่นอกตัวรถนะครับผมกล้องเข้ามาในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิงนะครับระยะเดียวกับระยะสายตาเราเลยเวลาที่เรานั่งขับรถนะครับอยู่ในตำแหน่งนี้เลยลองดูครับผมไฟต่ำเห็นไหมครับไม่แยงตาเลยนะครับไฟสูงแยงตาเป็นปกติเลยครับผมต่ำไม่แยงตาสูงแยงตาต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม โอเคครับผมงานติดตั้งของที่ร้านนะครับใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับผมงานสายไฟบัดกรีด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับร้อยสายไฟ ผ่านกระดูกงูนี่นะครับ ทุกเส้นนะครับ แล้วก็ใช้ท่อหดนะครับ ผมในการเชื่อมต่อสายไฟนะครับทำไปหล่อๆจบๆแบบนี้เลยนะครับผมมาตรฐานเดียวกับศูนย์บริการรถยนต์ทั่วประเทศครับผม โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆ ร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยอง ช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรา ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you.